โมยาโมยา โรคร้ายใกล้ตัวที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้จัก โมยาโมยา โรคที่พบได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ แต่มักจะมีอาการในช่วงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี โรคนี้คือหนึ่งในโรคของโรคหลอดเลือดสมอง เกิดจากการตีบของหลอดเลือดแดงทั้งสองข้าง ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอ สมองจึงเกิดการปรับตัวและสร้างหลอดเลือดแดงขึ้นมาใหม่ ซึ่งมีขนาดเล็ก ลักษณะเป็นฝอยและเปราะบาง เพื่อช่วยนำเลือดไปหล่อเลี้ยงที่สมอง อาการของโรคโมยาโมยา มีได้ทั้งสมองขาดเลือดจากหลอดเลือดสมองตีบ และเลือดออกในสมองจากหลอดเลือดฝอยที่ผิดปกติ โดยจะสังเกตได้จากการมีอาการแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด หรือปวดศีรษะรุนแรงจากเลือดออกในสมอง นอกเหนือจากนี้อาจมีอาการชักเกร็งในเด็ก และมักมีอาการของสมองขาดเลือด ซึ่งถูกกระตุ้นจากการออกแรงหรือหายใจเร็ว เช่นการร้องไห้หรือการออกกำลังกาย ส่วนในผู้ใหญ่จะพบเลือดออกในสมองได้มากกว่าสมองขาดเลือด โรคโมยาโมยาพบมากในประชากรทวีปเอเชียมากกว่าฝั่งตะวันตก และพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายถึงสองเท่า โรคนี้อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ และสัมพันธ์กับบางโรค เช่นโรคทางพันธุกรรม กลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม โรคไทรอยด์ สำหรับโรคหลอดเลือดสมองตีบ การแพทย์จีนสมัยใหม่ไม่เพียงแต่รักษาจากต้นเหตุ ฟื้นฟูโดยองค์รวมเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นฟื้นฟูร่างกายเพื่อลดอัตราการพิการ และลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำ เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีน ซึ่งมีความโดดเด่นในการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดสมอง ช่วยให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ ด้วยการทะลวงเส้นลมปราณ สลายเลือดคั่ง ผลักดันการไหลเวียนของเลือด ฟื้นฟูระบบประสาทและเซลล์สมอง ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดการอักเสบปริแตกของหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ลดระดับไขมันในเลือด หมั่นใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า